อัตลักษณ์ควายไทยที่เขาพูดกันบ่อยๆที่เลี้ยงประกวดกันตอนนี้ก็คือ ลักษณะวงเขาต้องเปิดต้องกว้าง อัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจ้ำถุงเท้าสีขาว เน้นเลยคือต้องมีอ่องคอ ไม่มีตำหนิ ครับผมก็นายณรงค์ สงวนวงศ์ ชื่อฟาร์มควายงามเมืองพระชนก บ้านอยู่จังหวัดอุทัยครับบ้านเลขที่168หมู่3ตำบลท่าซุงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี ดูเรื่องโครงสร้าง หน้าตาวงเขามันจะไม่เหมือนแบบควายทั่วไป และอย่างกับควายเนื้อทั่วไปเนี้ยกระดูกแข้งขาเขาไม่เท่า เนื้อตัวความสูง อัตลักษณ์ มันไม่เท่า แต่คาดว่าตัวนี้เฮ้ยกูจะต้องมายืน ผมก็ดูจากพ่อแม่เลย พ่อแม่เขาใหญ่ไหมและลูกที่เขาออกมาณปัจจุบันตัวเขาเองเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ไหม บางตัวพ่อแม่ใหญ่ให้ลูกตัวเท่ากระป๋องแป้งก็มี แล้วก็ดูนะตอนนั้นเฮ้ยมันเป็นไปได้ไหม แล้วก็มาเลี้ยง มาดูพัฒนาการไปเรื่อยเรื่อยผมว่ามันบางตัวมันก็ดีขึ้น บางตัวก็นิ่ง ก็มีครับ แต่คัดตัวมันบางครั้ง มันสำคัญมันอยู่ที่ ประสบการณ์ด้วยไหม คนรุ่นใหม่ที่กำลังเริ่มเข้ามาเลี้ยงเนี่ย จะดูเรื่องโครงสร้างแล้วมาฐานความงามจากอ้วนเตี้ยล่ำจ้ำม่ำเลยน่ารัก ตอนนี้คือไม่รู้ว่าโครงสร้างดีอะไรดี พร้อม ควักทุนซื้อครับ ไม่จำเป็นต้องประกวดตัว3 ล้าน5 ล้านก็ซื้อ ความนิยมคนใหม่ๆเนี่ยคือเหมือนว่าคุณซื้อควายใหม่ๆจูงมาเข้าสนามเฮ้ยทำไมตัวนี้มันอลังการวะ อลังการเขาขายใหญ่เล็บหนาๆอย่างเงี้ย สูงสูงยาวบึ้มมาเลยอย่างเงี้ย ภาพรวมมันจะมองเงี้ยเพราะบางคนในส่วนหนึ่ง ในความคิดผมนะประกวดเพื่อสร้างชื่อฟาร์มตัวเอง ต้องเป็นที่หนึ่ง ต้องขึ้นรับถ้วยพระราชทาน บางคนก็อยากจะมีสร้างตรงนั้นแต่บางคนเหมือนบ้านลุงติ๊กควายไทย ที่รับทัน บ้านลุงติ๊กนี่คือเป็นควายเหล่าเก่าโครงสร้างใหญ่ ทุกวันนี้ใครอยากได้ควายบ้านลุงติ๊ก เหล่าไทยแท้ต้องต่อคิวนะครับ ควายงามพอราคาเป็นอย่างนี้นะควายเนื้อราคาก็ขึ้น ตอนนี้ราคาควายเนื้อขึ้น ด้วยนะจากเคยซื้อกัน 5-6 หมื่นอย่างนี้ 7-8 หมื่นซื้อเพื่อสวยไปก็มี แล้วคือตอนนี้มันเริ่มตอนนี้คือสนามประกวดเริ่มจัดหลาย ๆ ที่แล้ว แล้วจะมีต่อที่ไหนเนี่ยมันก็เริ่มมีคนมาเข้ามาเห็นมาเห็นมาเห็นแล้วมันก็เป็นการเหมือนการคัดสรรในตัวนะ ที่มีสนามประกวดเนี่ย เหมือนคัดสายตาอาจจะแบบกรรมการคุณ3 คน คุณว่าคุณผ่าน แต่ชาวบ้านดูอีกเป็นร้อยเป็นพัน เขาว่าตัวนี้เด็ดอ่ะค้านกันอย่างนี้ก็มีค้านสายตาแต่ผมว่ามันก็เหมือนควายที่อยู่ในสนามเนี่ยเหมือนคุณต้องเด็ดนะที่คุณมาเนี่ย ถ้าคุณไม่เด็ดปุ๊บก็พักผ่อนรอบแรกครับ เราอาจจะ ไม่ได้ประกวดไม่ได้แชมป์แต่คุณมีจุดขาย ต้องหาจุดขายแต่ละตัวให้ได้ในความคิดผมนะ จุดขายผมมีจุดขายอย่างเพชรสยามผมเนี่ยทำไมผมแบบ ควายเพิ่งลองเทน้ำเชื้อผมขายชุด 20,000 แล้วประกวดกันเข้ารอบ10 ตัวแต่ของผมมีจุดขายครับ โครงสร้าง ก็ฝากสำหรับมือใหม่นะ สำหรับมือใหม่คนที่เข้ามาเลี้ยงเพราะตอนนี้เข้ามาเยอะเข้ามาแล้วคือแบบเล่นควายกันแบบยอมลงทุนซื้อตัวเองแพงจริงๆ บางคนก็ประสบความสำเร็จบางคนก็ไม่ประสบความสำเร็จผมแนะนำให้ ไม่ให้ซื้อทางโทรศัพท์ไม่ให้ซื้อทางโซเชียลก็ยังยืนยันคำเดิมนะให้มาดู มาสัมผัสเฮ้ยมันมีเด็ดอะไรไหมมันมีนู่นมีนี่อะไรไหมมาดูมาสัมผัส มันมีอะไรไหมเพราะบางครั้งมันลงทุนแต่ละบาท มันเรื่องเยอะนะและทั้งมือใหม่กำเงินมา 300,000 500,000 ล้านมาซื้อสักตวงเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบเขาก็อยากจะจินตนาการนะว่ากูต้องขายล้านห้า2 ล้านหรือกูจะไปเป็นแม่พันธุ์ที่ดีได้แต่ใครไปดูปุ๊บเซียนมาดูโอ้ธรรมดาโอ้อะไรเงี้ย นี่แหละเพราะนั้นคือสำหรับมือใหม่ผมให้แนะนำให้มาดูตัวจริงปรึกษาได้ทุกคนเขาไม่มีใครโกหกหรอก ปรึกษาทุกคนปรึกษาพี่ตัวนี้มันเป็นยังไงปรึกษาคนใกล้ๆตัวเขานั่นแหละ มันเป็นไงสมมติเราไปกัน4 คนเนี่ยผมบ้าชอบอยู่คนเดียวอีก3 คนไม่ชอบอ่ะ เพราะนั้น อย่าเพิ่งตัดสินใจใจเย็น ผมซื้อควายบางครั้งมันเป็นความรู้สึกนะที่ไอ้ตัวนี้มันใช่ว่ะ ส่วนหนึ่งผมว่าความรู้สึกของผมอ่ะผมชอบ ประมาณนั้น <laughs> เฮ้ยมันใช่แค่มองตาก็รู้ไงประมาณนั้นประมาณนั้น